สวัสดีครับ ผมโค้ชต้อมจาก The Icon Group นะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับไปปักหมุดโพสต์ ที่เราคิดว่าโพสต์เนี้ยมันสำคัญแล้วก็เราคิดว่ามันดีนะครับ เราก็อยากจะปักหมุดไว้ให้มันอยู่ในหน้าโปรไฟล์หลักของเราตลอดไปนะครับ เป็นโพสต์แรกนะครับ เวลาที่ใครเขามาดูโปรไฟล์หลักของเรานะครับ หรือว่าใครที่เขาแอบมาส่องดู Facebook เรานะครับ เขาก็จะเจอโพสต์ที่เราปักหมุดไว้เนี่ยเป็นโพสต์แรกตลอดไปเลยนะครับ ใครเข้ามาก็เจอ ใครเข้ามาก็เจอนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนยังทำไม่ได้นะครับ และก็ยังไม่รู้วิธีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปปักหมุดโพสต์พร้อมกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook ของเรา แล้วก็ไปที่โปรไฟล์หลักกันเลย กดผิด จิ้มไปที่โปรไฟล์หลักนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเลื่อนดูนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ มันก็จะเป็นโพสต์ปกติธรรมดาเนาะ ทีนี้ถ้าเราจะปักหมุดโพสต์นะครับ ถ้าเราเลือกได้ว่าเราจะปักหมุดโพสต์ไหน แล้วก็เลือกโพสต์นั้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราลองกดไปที่จุด3จุดนะครับ ปั๊บ ลองดูครับ มันมีคำว่าปักหมุดไหม ยังไม่มีนะครับ ไม่มีครับ ไม่มี ถ้าเราจะปักหมุดเลยไม่ได้นะครับ อันดับแรกเลยถ้าเราจะปักหมุด สมมติว่าเราจะเอาโพสต์ไหนนะเลือกได้แล้วใช่ไหมโพสต์ไหนดี นี่เลือกได้แล้ว ผมเอาโพสต์นี้ ถ้าเราจะปักหมุดโพสต์นี้นะครับ เราก็แค่ไปที่แชร์นะครับ เราต้องแชร์มันออกไปก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมปุ่มแชร์ แล้วกดแชร์มันออกไป ปั๊บ นี่เราต้องแชร์มันแบบนี้ก่อนนะครับ พอแชร์เสร็จเราก็มาดูนะครับ นี่เป็นโพสต์ที่เราแชร์ออกมาโอเค นี่เราแชร์มาแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราแชร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มากดดูจุด3จุดข้างบนนี้ก่อนนะครับ ปั๊บ นี่เห็นไหมครับคำว่าปักหมุดมันขึ้นมาแล้วครับ ถ้าเราไม่แชร์มันจะไม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราต้องแชร์มันออกมาก่อน ทีนี้ถ้าเราจะปักหมุดโพสต์นี้นะครับ เราก็จิ้มไปตรงปักหมุดได้เลย ปั๊บ เรียบร้อยไหมครับ Facebook เขาก็จะปักหมุดโพสต์ให้เราแล้วตอนนี้เป็นโพสต์แรกนะครับในหน้าโปรไฟล์หลักของเราตลอดไปนะครับจนกว่าเราจะมายกเลิกเนาะใครที่มาแอบดูเราหรือว่ามาส่องดูเฟซเรา เขาก็จะเจอโพสต์ที่เราปักหมุดไว้นี่แหละเป็นโพสต์แรกเลยนะครับ ถ้าเราอยากเอาโพสต์ไหนเอาไว้ให้คนดู เราคิดว่าโพสต์นี้มันสำคัญแล้วก็มาปักหมุดไว้แบบนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอาความรู้เรื่องการปักหมุดมาให้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีก็ไปลองทำดูนะครับทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาสอบถามได้ครับ ยินดีให้ความรู้ทุกคนนะครับสำหรับเรื่องการทำออนไลน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจโค้ชต้อม The Icon Group ไว้ด้วยนะครับ และคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆในการทำออนไลน์แบบนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมออนไลน์ง่ายนิดเดียว แค่เรารู้วิธีครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ